สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคท่าศาลานะคะ วันนี้จะพามาดูวัวที่จะทำการชนในวันที่ 20 แล้วก็ 21 มกรานะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับ สวัสดีครับครับ
ไหนหัวเชื้ออะไรแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อปราณิตครับ
ค่ะไหนหัวประสิทธิ์มาจากที่ไหนคะนี้
ครับครับ งานกาครับผม
หลานสกานะคะลูกบานนะคะน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะในหัว
กับลูกบ้าน นิดน้อยครับ
โคนินน้อยนะคะนินน้อยอายุกี่ปีละคะในหัว
ครับครับครับ กาปีครึ่งครับผม
9 ปีกว่าเป็นทายาทของตัวไหนในหัวพอทราบไหม
มันตายานั่นคือว่าผมก็ไม่ทราบกันคือว่าไปรับเอาจวงสมบัติต่อจากเพื่อนมาครับผม
รับต่อมาอีทีนไม่แน่ชัดนะคะทายาทหน้าน้องทุกน้องชนมากี่ครั้งละคะนี้
ครับผมครับครับผม ไอ้นี่มันชนมันแก่ มาอยู่แก่ผมนี่หัวแหลกกับผม
อยู่กับไหนหัวนี่คือหัวแรกนะคะเนื้อว่างล่าสุดวางน้องมากี่นาทีคะ
ครับครับผม ว่ามาครับผมว่ามา
กี่นาที
32ครับผม
32 นาทีวิชาทางชนน้องเข้าประเพณได้ค่ะในหัว
มัน ขาบคอต่อข้างครับผม
ขับคอถอกค้างนะคะตัวนี้หน้าในหัวเดินวัววันกิโลค่ะ
ครับ คือ ผมเดินไปครับมัน8 โลครับผม
ไปกับวัน8 โลเหลิมเบ้าเหลิมพ่อนบางอย่างค่ะตอนนี้
ผมมาป้อนที่กับผม
ยังหน้าอย่างเดินเถาเดิมนะคะกินยากินน้ำได้ดีไหมคะวัว
ครับ กินดีครับผม
กินดีไม่เหลือยาไม่ทำหน่อยนะคะในหัวพกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์รอบนี้
ครับผม มันคือว่าผมมา100% นะครับผม
เต็มร้อยเลยวัวสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วในสายตาคิดว่า
ครับผม มัน ในตาผมมัน95ครับผม
ตอนนี้ประมาณ 95% อี 5% ก็ทะเลวันชนกันเลยนะคะ
มันครับผมมันนะ
ค่ะนิดน้อยทุกคูรอบนี้นิสัยเป็นยังไงบ้างคะ
นิสัยดีกับผมไม่ตอนไม่ใช่
นิสัยดีไม่ดนไม่ร้ายนะคะ
ครับเด็กกระจุงได้ผมเด็กตาที่กระจุงได้
ให้ไหนหัว อ๋อเด็กก็คือเข้าได้ใครเข้าได้หมดนะคะตัวนี้นะ
ครับ
ค่ะ
อะไรหมด
ค่ะให้ไหนหัวฝากถึง FC หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
ผมก็ตีกว่าเพื่อเป็นก็คือว่าก็มาจุ่มกันเอาเองนั่นก็
ค่ะ ค่ะช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยนะคะ
คือว่า อันนี้ครับผมอันนี้ครับ ครับครับผม
ค่ะคุณนี้มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคนินหน่อยนะคะทำการชนที่สนามชนโคท่าศาลาในรอบเดือนมกราคมชิงเงินรางวัลกันที่120,000
ครับผม ครับผมครับครับ
บาทนะคะ
ครับ ครับผมครับครับ
ขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยผาเบลรับขายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ